ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก กลิ่นหอมๆ น้ำซุปเข้มข้น เนื้อนุ่มๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ รู้ไหมครับว่าแค่ 1 ชามก็สร้างปัญหาให้ร่างกายได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก 1 ชามนะครับ มีโซเดียมสูงถึง 1,200 ถึง 2,000 มิลลิกรัม ซึ่งแทบแตะขีดจำกัดโซเดียมที่ร่างกายควรได้รับทั้งวันแล้วครับ โซเดียมมาจากไหนเหรอครับ ก็จากน้ำซุปเข้มข้นที่ใส่น้ำปลา ซีอิ๊ว ผงชูรส ลูกชิ้นหมูตุ๋น เนื้อเปื่อยที่หมักปรุงรสจัด และเครื่องปรุงที่เพิ่มรส ที่เราติดนิสัยต้องเติมครับ กินบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่ความเค็มที่มันเพิ่มขึ้น แต่โรคที่ตามมาก็เพียบ อย่างเช่น โรคความดันโลหิตสูง หัวใจทำงานหนักขึ้น ไตทำงานหนักขึ้น เสี่ยงไตพังเร็วขึ้น บวมน้ำ ตัวบวม ขาบวม เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยขับโซเดียมออกไม่ทัน แล้วเราจะกินก๋วยเตี๋ยวยังไงให้ไม่พัง ลองปรับแบบนี้ดูครับ 1 ครับ ลดการซดน้ำซุป เพราะโซเดียมหนักสุดอยู่ตรงนี้ อย่าเติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วเพิ่ม ให้ชินกับรสที่เขาปรุงมาให้แล้ว เลือกเส้นหมี่ขาวหรือวุ้นเส้น ลดโซเดียมแฝง ใส่ผักเยอะๆ ช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมออกง่ายขึ้น กินอร่อยได้ แต่อย่าลืมใส่ใจร่างกายด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วซดน้ำหมดชามเลยเนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีลดโซเดียมให้